<laughs> วันนี้ทั้งวันจะเสร็จไหมเนี่ยนะคะ <laughs> เอานะคะ นี่มันไหลยังไง แอดย่าเปิดอีกอันไปโดนอีกอันเหรอนะคะ <laughs> วันนี้ทั้งวันนะคะ ยังอยู่ที่ขนส่งนะคะ แอร์เย็นเย็นนะคะคุณ FC แอร์เย็นมากนะคะ หรือว่ามันไปอันนี้เรื่อยๆ หรือแอดย่าก็ไม่รู้นะ นะคะ วันนี้ทั้งวันไม่รู้จะเสร็จไหมนะคะ <laughs> นะคะ วันนี้ทั้งวัน แล้วก็ต้องมาเซ็นเองนะคะ ใบเซอร์วิสนะคะ ไปต่ออีกนะคะ ยังไม่เสร็จ อ่ะ เลี้ยวไปทางไหน ออกทางนี้ใช่ไหมเอ่ยนะคะ <laughs> ไม่ค่อยจะมานะคะ ขนส่งนะคะ แอดย่านะคะ ปกติแอดย่าขี้เกียจเป็นคนทำนะคะ เป็นคนทำเอกสารนี่ทำไมเบื่อนักหนานะคะ แอดย่าเบื่อที่จะทำเรื่องเอกสารนะคะ เบื่อจริงๆนะ <laughs> เบื่อมากๆค่ะ ดีค่ะ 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 สวัสดีจ้า แอดย่าไม่ได้อ่านใครก็กราบขอโทษนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ นะคะ ขับรถไปต่อนะคะเนาะ ค่ะ ไปต่อนะคะ แอดปูก็นะคะ เขาก็ไปเอาโทรศัพท์แอดย่านะคะ แล้วก็นะคะ เตรียมทุกอย่างนะเนี่ย รถคันนี้ติดแก๊สนะคะคุณ FC รถคันนี้ติดแก๊ส แล้วก็เนี่ยมาต่อใบเซอร์วิสแก๊สนะคะ แล้วก็จะต่อภาษีรถปิกอัพนะคะ แอดปูนะคะ ก็นี่แหละค่ะคุณ FC วันนี้ไม่รู้ทั้งวันจะเสร็จไหมนะคะ ไปแวะสำนักงานก่อนนะคะ สำนักงานก็ปิดยอดวันสุดท้ายนะคะเนาะ ก็ดูก่อนนะคะ ไปสำนักงานก่อนนะคะ แล้วก็จะไปต่อนะคะ แล้วก็จะไปต่อนะคะ ทำธุระให้เสร็จวันนี้หมดก่อนนะคะเนาะ เช้าแอดย่านะคะ พูดเรื่องดราม่านะคะเนาะ เรื่องดราม่าของลูกสาวนะคะ จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับลูกสาว แต่ว่า FC ไปดราม่าเองนะคะ ไปดราม่าว่าอันนะคะ เขาทำไมนะคะ ลูกขึ้นดึกอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เขาก็ต้อง ทุกคนก็มีเหตุผลนะคะคุณ FC ทุกคนก็มีเหตุผลนะคะ คนจัดเขาก็มีเหตุผลนะคะ คนติดต่องานอย่างเงี้ย เขาอยากให้งานเขามีสีสันเนาะ เหมือนไปวัดไปเนี่ยค่ะ งานวัดเงี้ย เขารู้แล้วประสบการณ์นะคะ ไปที่ไหนถ้าสมมุติว่าลูกสาวออก คนก็หายหมดนะคะ คนก็หายหมด ทีนี้ทางอันงานเนาะ เขาก็ให้ลูกขึ้นดึกนะคะ แล้วก็ FC ก็ไปโวยวายนะคะ ไปโวยวายนะคะ คุณนะคะ สอนสุพรรณโชว์เนาะ แอดย่าขอเอ่ยชื่อเด้อ พ่อแขกขา แม่หนิงขานะคะ ขอเอ่ยชื่อนะคะเนาะ ว่าก็ไปดราม่า อ้าว รถมันเลี้ยวนี่ไม่ได้ใช่ไหม ต้องไปเลี้ยวโน้นอยู่ดีอะเนาะ ค่ะ แอดย่าจะไปสำนักงานกิฟฟารีนเชียงรายนะคะ ไปสำนักงานกิฟฟารีนก่อนนะคะ ไปเอาของก่อน ไปทำธุระให้เสร็จก่อนนะคะ ก็มีดราม่านะคะเนาะ ถ้าดราม่าคนเดือดร้อนก็คือลูกเรานะคะ ลูกเราเดือดร้อนนะคะ คุณ FC นะคะ ลูกเราเดือดร้อนนะคะ ฉันก็รีบเด้อคุณเด้อ เออ นึกว่าเลี้ยวนี่ได้ <laughs> ฉันก็รีบเด้อคุณ ขอโทษค่ะ รถมันออกมานะคะ <laughs> มันยูเทิร์นนะคะ เอ็ดย่าก็ยูเทิร์นนะคะ ใครก็รีบนะคะ เสียมารยาทหน่อย <laughs> ไม่ได้เสียมารยาทหรอกนะคะ รถวิ่งบนถนนมันก็มีทั้งสองเลนนะคะ เอา อันนี้เราไปโค้งที่สะพาน ใต้สะพานแน่ๆ เลยใช่ไหมเอ่ยนะคะ อันนี้ข้าจะโค้งใต้สะพานไหมนะคะ ใต้สะพานจริงๆ นะคะ <laughs> รถติดนะคะ เขาทำอันนี้เนาะ เขาทำถนนใหม่นะคะ คุณ FC นะคะ แอดย่าก็จะไปธุระต่อนะคะ ให้เสร็จวันนี้เลยนะคะ น่าจะไปแวะตลาดใหญ่ด้วยนะ แวะตลาด เพราะไม่ค่อยได้ออกบ้านนะคะ วันนี้ก็เลยจะออกบ้านนะคะ ออกบ้าน เอา ทำอะไรให้เสร็จทุกอย่างนะคะ เราจะไปที่ไหนเราไม่ต้องได้ลำบากเนาะ เออ เขาไปเส้นโน้นเนาะ เขาไปเส้นโน้น ไปสำนักงานใกล้กว่าหรือเปล่า เราไปออกโน่นดีกว่านะคะ ไปเส้นโน้นดีกว่า ลองออกไปทางนี้ดูนะคะ น่าจะใกล้กว่านะคะ พา FC เที่ยวด้วยเนาะ นี่ที่โรงเรียนใช่ไหม เออ ที่เขาจัดงานลอยกระทงตรงนี้ใช่ไหม ที่เขามาประมูล ประมูลขายของนะคะ อ๋อ ตรงนี้นะคะ คุณ FC นะคะ เออ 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 นี่เห็นไหม แล้วรถไปได้ไหมนั่น นะคะ รถไปได้ไหม นะคะ เลี้ยวตรงนี้เหรอ นะคะ นั้นแอดย่าไม่เคยเห็นนะคะ นะคะ ออกที่ผังหมิ่นนะคะ อ๋อ นี่แหละไม่มาเที่ยวไม่รู้นะคะ ตรงนี้เขามีขายของข้าวเหนียวหมูทอดนะคะ น้ำมะพร้าว โอ้ ตรงนี้ที่เขาจัดงานนะคะ ลอยกระทงนะคะ เนี่ยแอดย่าไม่เคยรู้ก็ไม่รู้จริงๆ นะคะ พา FC เที่ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พาเที่ยวเชียงรายเด้อจ้ะ วันนี้ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะคะ คุณ FC นะคะ ไปให้มันนะคะ เสร็จก่อนนะคะเนาะเอาเป็นอย่างเป็นอย่างนะคะ ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะคะเมื่อกี้คุณลูกถามมา คุณแม่ไปไหนนะคะ <laughs> คุณลูกถามมานะคะ ทั้งวันละมั้งวันนี้นะคะ ยังไม่เสร็จนะ ไม่ค่อยออกบ้านวันนี้แหละออกบ้านนะคะ ไปธุระ เดี๋ยวนี้มันมีห้างเนาะบิ๊กซีเซ็นทรัลนะคะ ไปทำอะไรธุระอะไรค่ำๆก็ทันนะ คะ ไปธนาคารนะคะ ถ้าบนห้างเขาก็ปิดดึกปิดค่ำอยู่เนาะ ย่าจะไปธนาคารไปห้างเอาดีกว่านะคะ ไปสำนักงานกิฟฟารีนก่อนนะคะ ไปเอาของก่อนนะคะ แล้วก็ไปธนาคารนะ ไปเป็นที่เป็นที่ให้มันเสร็จไปเป็นที่เป็นที่ <laughs> อ๋อ ไม่เคยไปไหนนี่ที่ป่าแดงนะคะ ตรวจรถนะคะ ตรวจนะคะ ตรวจสภาพรถนะคะ ค่ะคุณเอฟซีเดินทางไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนี้รถมันติดมันทำถนนใหม่นะคะ เราไปทางสนามบินนะคะ ทางก็ยากนะคะเนาะ เดี๋ยวนี้ทุกที่อะปลายเดือนกันยานะคะ งานก่อสร้างมันก็จะมีทุกที่นะคะ